พารัตนะครับไดเมโทมอฟ 50% เพราะไปหนามที่กำลังจะเข้าลูกตัวนี้ป้องกันได้เป็นอย่างดีเป็นผงแหละแต่ละลายน้ำดีถ้าตัวทำละลายดีอย่างเช่นตัวพารัตเนี่ยก็จะไม่ทิ้งคราบมั่นใจครับละลาย 100% รับประกันได้นะครับไม่มีคราบสวัสดีครับผมต่อเกษตรเอ็กเพิร์ทนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอสินค้า2ตัวนะครับที่น่าสนใจที่สามารถใช้ในช่วงนี้หรือหลายๆช่วงได้แต่ช่วงเนี้ยเราจะ ซีเรียสกันหน่อยเรื่องการใช้ยาผงนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ของบริษัท Expert Crop Protection นะครับก็จะมีอยู่2ตัวที่น่าเป็นกังวลนะครับก็คือ1นะครับ ตัวพารัตนะครับตัว สารไดเมโทมอฟนะครับ 50% นะครับซึ่งจะเก่งมากๆกับการรักษาไฟท็อปนะในช่วงนี้คือท็อปไปหนามท็อปเจาะลูกนะครับใช้เพื่อกำจัดหรือป้องกันได้เลยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะมิโนนะครับ 85% นะครับเป็นแบบสเปรย์ดายนะครับเป็นสเปรย์ดายนะซึ่งลักษณะคือจะเป็นผงแหละแต่ละลายน้ำดีนะครับซึ่งผมก็จะมาแสดงให้ทุกคนดูกันในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องใส่ถุงมือเรียบร้อยนะครับ เราจะใส่พารัตอยู่ที่10 กรัมนะครับ10 กรัมนะครับ มาดูการละลายครับ ของตัว พารัตนะครับน้ำ10 ลิตร ใส่ลงไปเลย นี่ครับ จะเห็นได้ชัดว่าเขาทิ้งตัวลงไปใต้น้ำอย่างรวดเร็วเนาะ นี่ครับ แป๊บเดียวน้ำจากน้ำใสนะครับเป็นสีขุ่นเลย ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะคนช่วยเขาสักหน่อย มั่นใจครับละลาย 100% เดี๋ยวเราจะทำการชุบลูกให้ทุกคนดูด้วยนะครับ ลูกนี้เป็น พาลัดครับส่วนลูกนี้เป็นเปปตันมาต่อที่อีกตัวหนึ่งกันเลย เป็นอะมิโนเปปตันนะครับ5 กรัม นี่ครับ5 กรัมต่อน้ำ5 ลิตรอัตรา1 ต่อ 1ครับสำหรับตัวเปปตัน ใส่ลงไปเลย นี่การละลายของเปปตันอัตราส่วนนะครับ1 ต่อ 1นะครับก็ ทิ้งให้เขาได้ดูดน้ำเข้าไปสักแป๊บนึงนะครับ ก็จะละลายน้ำประมาณนี้เลย มาดูตัวพารัตกัน นี่นะครับตัวพารัตนะครับ ก็ไม่มีตัวไหนหันลงดิ โอเค ไม่มีเนื้อที่ลอยอยู่นะครับ ส่วนตัวอะมิโนเปปตันก็เช่นกันนะครับ นี่เลย นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าละลายได้ 100% นะครับอ่ะ ต่อมา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้แพร่กระจายได้ดีขึ้นเนาะผมก็จะใส่เข้าไปด้วย สำหรับการพ่นลูกทุกครั้งนะครับผมแนะนำให้บวกตัวซิลิโคนหรือปรับสภาพน้ำไปด้วยทุกครั้งนะครับซึ่งในวันนี้ที่ผมจะใช้ในการบวกตัวชุบลูกนะครับผมก็จะให้เป็นตัวพาโลเวตซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง Expert เองนะครับอัตราส่วนก็คือ10 cc ต่อน้ำ200นะครับอย่างตรงเนี้ย10 ลิตรเนี่ยเราก็จะใส่แค่ 0.5 cc หรือ1 cc เท่านั้นนะครับตัวนี้เราก็จะใส่แค่ 0.25 cc นะครับก็นิดเดียวนะครับ ผมจะใส่ไปเลยครับ1 cc ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้ยา หรือฮอร์โมนนะครับแพร่กระจายทั่วลูกได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะมีร่องรอยของ ครับ ผมเรียนนี้เพิ่งตัดครับเนาะอ่ะเรามาชุบกันเลยนะครับ ปื๊ด อะมิโนเปปตันอัตรา1 ต่อ 1ครับ5 กรัมต่อน้ำ5 ลิตรนะครับ อ่ะระหว่างรอมาชุบพาลัดต่อเลย ครับ ลงน้ำครับ จะแช่ทิ้งไว้งี้เลย ครับ นี่ครับ พาลัดชุบ ทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามาพักทิ้งไว้จนแห้งกัน ว่าจะมีคราบยาหรือเปล่า อะมิโนเปปตันบวกพาโลเวตครับ ตัวนี้นะครับเป็นทุเรียนพันธุ์ชะนีนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วแหละ เนี่ยที่จะมีปลายหนามแดงๆนี่ครับ เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้จนแห้งกันแล้วเรามาดูว่า ทิ้งคราบหรือเปล่า ตอนนี้ผ่านไปได้ประมาณ10 นาทีนะครับที่เราได้ชุบลูกนะครับด้วย อะมิโนเปปตันแล้วก็ ตัวพารัตนะครับไดเม 50% เนาะ นี่ครับหลังจากที่เราชุบไปก็ ผิวสวย นะ แห้งดี นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรา รอว่าฝั่งนี้แห้งแล้วจะเป็นยังไง นะครับ ต่อกันที่ตัวพารัตนะครับ ผ่านไปได้ประมาณ10 นาทีเหมือนกันข้างบนที่เราพลิกขึ้นข้างบนด้านบนนะครับก็แห้งแล้วแหละ ก็ประมาณนี้เลย ครับ เห็นไหมชัดไหม นี่เลยนะครับ นี่ อันนี้เป็น แมงมุม นะ ก็ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ในกล้องเห็นไหม เห็นชัดนะว่าไม่มีนะ นะครับ บิดดูได้เลย ครับ ดูตรงตูดลูกครับ ผิวใสใช้ได้นะ ครับเดี๋ยวเรามารอดูตรงนี้ว่าแห้งแล้วจะเป็นยังไงนะครับเราพลิกให้ดูเลย อ่ะ นี่นะครับ ผ่านไป ประมาณ20นาทีได้เนาะก็เริ่มแห้งกันละ ครับลูกทุเรียนที่ชุบตัวเปปตันนะครับลูกนี้ชุบตัวเปปตันไปนะครับก็ได้แห้งไปที่เรียบร้อยนะครับก็ไม่มีคราบเลยนะ นี่ครับ ทุเรียน ลูกนี้เป็นพันธุ์ชะนี นะครับ ก็ได้ชุบตัวเปปตันนะครับบวกตัวพาโลเวตไปนะครับ หัวลูกครับ นี่ก็เป็นคราบจากไอ้พวก แมงมุมนะ ส่วนตัวนี้ เป็นตัวพาลัดนะครับบวกกับพาโลเวต ชุบลูกนะครับ จริงๆซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เราก็ได้มีการใช้ตัวพาลัดแล้วก็อะมิโนเปปตันพ่นลูกอยู่ตลอดเลยแล้วแหละสำหรับส่วนนี้นะที่ตัดทุเรียนลูกนี้นะครับก็ไม่มีค่าแต่นี่ก็มาชุบให้ดูอีกทีหนึ่งนะหัวลูกครับ แล้วก็ นี่ตัวลูก นะ นี่ครับ ผิวใสนะครับ เรามาต่อกันที่การพ่นลูกกันเลยนะครับก็คือนี่แหละเราจะใช้ตัวพาลัดกับอะมิโนเปปตันนะครับผสมรวมกันในการพ่นลูกไปเลยนะครับเราเตรียมเครื่องอะไรพร้อมละมาเรามาผสมกันเลย อัตราส่วนที่ผมจะใช้ในการพ่นลูกในวันนี้ก็คือน้ำ50 ลิตรนะครับจะใส่พาลัดอยู่ที่50 กรัมแล้วก็เปปตันผมจะเบิ้ลอีก1เท่านะครับก็คือใช้25 กรัมนะครับต่อน้ำ50 ลิตรนะครับเรามาผสมกันเลยผมจะเริ่มตรงที่อะมิโนเปปตันนะครับ โอเค ครับ นี่ครับ นี่คือการละลายของอะมิโนเปปตันนะครับเราจะใส่ รวมกันไปเลยนะครับทั้ง3ตัวในการพ่น สำหรับตัวอะมิโนเปปตันนะครับเราจะทิ้งให้เขาดูดน้ำเข้าไปก่อนนะครับซึ่งตัวนี้เป็นการสเปรย์ดรายเนาะไม่ใช่เป็นยาผงทั่วไปดังนั้นการละลายจะเร็วมากนะครับ ทิ้งให้เขาดูดน้ำเข้าไปก่อน หลังจากละลาย แล้วนะครับเราก็จะใส่ตัวพารัตลงไปด้วย เรามาเติมตัวสุดท้ายครับคือตัวพาโลเวตนะครับ นอกจากตัวพาโลเวตจะเป็นตัวช่วยทำให้ยาแมลงหรือยาลานะครับวิ่งได้ดีทั่วลูกทุเรียนหรือต้นทุเรียนของเราแล้วนะครับจะเป็นตัวช่วยที่ช่วยให้ผสมยา เข้ากันได้ดียิ่งขึ้นนะครับ50 ลิตรเราใส่ไป 2.5 ซีซีครับ ประมาณนี้ นี่สังเกตว่าฟองจะเริ่มวิ่งออกนะครับ การละลายของพารัตอะมิโนเปปตันแล้วก็พาโลเวตนะครับ นี่ครับ ไม่มีรอยนะครับ มาดูข้างล่างกัน ไม่มีการตกตะกอนนะครับ เราไปใส่ในถังจริงกันเลย พ่นลูกเลยชุ่มๆไปเลย ก็ผ่านไปแล้วประมาณ 20 นาทีแล้วเราพ่นไปเนาะ ตอนนี้เราก็จะมาสำรวจคราบที่ลูกกันนะครับ ว่ามีหรือเปล่า นี่นะครับ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ พาลัดบวกกับอะมิโนเปปตันแล้วก็ตัวพาโลเวตนะครับ พาลัดก็จะเป็นสารไดเมโทมอฟ 50% นะครับ ซึ่งจะเก่งมากในการ ป้องกันหรือ กำจัดนะครับ เชื้อราที่เกาะลูกเนาะ ก็จะเป็นจำพวกไฟทอปเทอร่าแหละครับที่สำคัญในช่วงนี้ครับ กำจัดได้เป็นอย่างดีนะครับ อย่างเช่น ในกลุ่มทุเรียนในกลุ่มนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีลูกใดลูกหนึ่งที่เป็นไฟทอปเทอร่านะครับ แล้วอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ย เป็นไฟทอปที่เจาะดำลงไปนะ และเรา มีการพ่นตัวพาลัดเพื่อป้องกันไปเนี่ย ไฟท็อปของลูกเนี่ยเขาก็จะไม่ลามมาลูกข้างๆนะครับ หรือเป็นท็อปปลายหนามลาดำก็จะ ป้องกันไม่ให้เกิดเป็นไฟท็อปเจาะลูกได้เป็นอย่างดี นะครับ ตัวพาลัดเนาะ ส่วนตัวอะมิโนเปปตันนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยขยายเซลล์เบ่งพูนะครับ ทุเรียนไข่สั้นนะครับ ที่เบ่งลูกยากๆครับ ใช้อะมิโนเปปตันเข้าไปครับ ก็จะยาวแล้วก็ใหญ่ได้อย่างนี้เลย นี่ครับ ผลงาน ตัวอะมิโนเปปตันนะครับ กับพารัต
โล 9 แต่ราคา
นี่ครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าไม่มีคราบเนาะ
7.89นะพี่
นี่ครับ แห้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โซนทุเรียนที่เราพ่นเมื่อกี้ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองพ่นลูกนะครับด้วยพารัตแล้วก็อะมิโนเปปตันนะครับพารัตจะใช้อัตราส่วนอยู่ที่1:1นะครับน้ำที่ใช้อยู่50ลิตรนะครับใช้ไป50กรัมส่วนเปปตันเราจะใช้อยู่ที่อัตราส่วน1:2นะครับก็คือ น้ำ50ลิตรนะผมใส่ไป25กรัมซึ่งอัตราปกติก็คือ1:4นะครับ 12.5 กรัมต่อน้ำ50ลิตรหรือ50กรัมต่อน้ำ200ลิตรนะครับฝากผลิตภัณฑ์2ตัวนี้นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าด้วยนะครับก็สำหรับผมวันนี้ก็ต่อเกษตรเอ็กเพิร์ตนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ